อดิศักดิ์แหวนหล่อออกมาที่วิรยุทธ์ เข้ามาข้างในเอาจับยาวไปหน่อยครับปานสิริเสร็จเลยครับธีรศิลป์นากอกไปแล้วยิงลูกนี้แล้วเรียบร้อยเลยครับโอ้โห ผิดพลาดกันเองของลำปางครับสุดท้ายโดนธีรศิลป์ แดงดาลงโทษเลยครับ หนึ่งศูนย์ ของ บี จี ครับ
ไม่ต้องยิงแรงนะครับไม่ต้องใช้จังหวะเปลืองจากบอลจังหวะแรกแล้วก็ส่งบอลเข้าสู่ก้นตาข่ายได้เลยนี่คือโอกาสแรกของธีรศิลป์ แดงดาในเกมนี้และกลายเป็นประตูขึ้นนำให้ บีจี ปทุมยูไนเต็ดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก็เป็นจังหวะผิดพลาดของแนวรับนะครับปานสิริจับบอลยาวไปหน่อยโดนทางสันติภาพฉกมาได้แล้วมีพื้นที่มีเวลาครับสุดท้ายยิงลอดขาแล้วเข้าเสาไกลไปอย่างยอดเยี่ยมครับธีรศิลป์ แดงดายิงต่อเนื่องสองเกมครับก่อนหน้านี้ก็เพิ่งยิงได้ไป
นี่ครับจี้ใส่บรินเนอร์เห็นช่องนิดเดียวแล้วกดเรียดเลยครับโอ้โห ไม่ต้องแรงมากครับแต่ว่า ทิศทางเนี่ยมันได้ครับ พุ่งไปไม่ทันด้วยครับจิรันพงศ์ อืมปานสิรินี่ถึงกับเอามือกุมหน้าเลยครับ ความผิดพลาดของเขาโดนลงโทษเลยครับลำปาง เอฟ ซี แล้วที่ไฟกระพริบนี่ไม่ใช่ไฟตกนะ